YimYamFamily
คลิปนี้เราจะมาทำลูกตาลลอยแก้วนะคะ เราได้ลูกตาลลูกตาลจากตลาดมาแม่ปุ๋ยเอาใส่ช่องฟรีซ
หนักมาก
เวลาเราจะทำกินนะคะ เราก็จะเอามาละลายน้ำ
เราต้องใส่น้ำ อ่ะใส่น้ำ นี่
เอ้ยบางคนอาจไม่รู้นี่นะคะทุกคน ลูกตาล
ตาลพร้อมเปลือก
อุ้ยมันอวบอ้วนมากเลยนะ เราต้องแกะเปลือกสีเหลืองๆนี่ออกนะคะค่ะ
เอาได้ เอาไปใส่น้
ล้างล้างแบบล้างเร็วๆเลยเด็กๆล้างแบบ แล้วก็ยกตะกร้าขึ้นยกตะกร้าขึ้น
ยกขึ้น
ปิดน้ำยกตะกร้าขึ้นปิดน้ำ
ใส่น้ำหนึ่งแบ่งครึ่งกันนะ
อ่า
โอเค
โอ้ my god
อุ้ย
แบ่งครึ่งกัน
แช่สักแป๊บหนึ่ง
น่ารักมาก
น่าอวบอ้วนมาก โอเคลองแกะดูสิคะหลังจากที่แช่ไปแป๊บหนึ่งออกง่ายไหมคะ
เจ็ด
อุ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ย เอาน้ำต่อไหม
ปอกเลยปอกเลยอุ้ยปอกง่ายมากเราแช่น้ำแป๊บหนึ่งปอกง่ายมากเด็กๆต้องทำงานแข่งกับเวลานะเพราะว่าถ้าน้ำแข็งมันละลายหมดแล้วอ่ะมันจะแกะเปลือกออกยากค่ะ
อ่า
อ่ะของหนูแย้มล่ะ อุ้ยหนูแย้มง่ายมากเลยอ่ะ
เอามือถูไปมันก็หลุดแล้ว โอ้ย
โอ้ยลื่นมาก เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาล้างน้ำเปล่าอีกรอบนึงนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ
นี่อันนี้สวยที่สุดแล้วเป็นรูปกลม
หืมสีน่ากินอวบอ้วนมากเลยจ้า ล้าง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 
ทำไมยังนาน
นิดเดียวพอเสร็จแล้วก็เอามาเท หยิบหยิบออกมา หยิบมาใส่ตะกร้าเลยค่ะใช่หยิบใส่ตะกร้าเลย ได้แบบนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการหั่นนะคะ
โอเค
เขียงพร้อมมีดพร้อม ลุย
Let's go.
เวลาจับมีดเราต้องขยับเข้ามาข้างในนิดนึงจะได้มีพลัง
อ่า
โอ้โหเยี่ยม วันนี้ลูกตาลของเราอ่อนมากเราก็เลยหั่นชิ้นใหญ่จุกๆไปเลยจ้านี่ไง ของหนูแย้มนะคะ เราจะหั่นอย่างนี้หั่นอย่างนี้ค่ะ
หั่นอย่างนั้นเหรอ
หนูยิ้มหั่นถูกต้องแล้วค่ะ
ข้างในมันเป็นน้ำแข็งอยู่
อุ้ยข้างในเป็นน้ำแข็งอยู่เลย อืมชิ้นจุกมากเลยจ้ะ
สามชิ้นเองเหรอ
ได้เลยชิ้นจุกๆใหญ่ๆเลยจ้า
เออ
หั่นหนึ่งชิ้นได้สามชิ้นเองหนึ่งอันได้สามชิ้นก็พอแล้ว
ได้เลยค่ะ หั่นออกมาแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้น่ากินมาก ใสๆ หั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอ นี่คือน้ำตาลโตนดที่แม่ปุ๋ยเคี่ยวเสร็จเรียบร้อยเดือดนะคะ แม่ปุ๋ยจะทำแบบไม่หวานเกินไปนะคะ
ชิ้นนุ่ม
หวานไปไหม
อืมอร่อยมาก กำลังดีเลย กำลังพอดี
โอเค หนูยิ้มหนูแย้มมาเลยค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้ว เราจะไม่ให้น้ำเดือดปุดๆนะคะ ใส่ลูกตาลลงไปเลยค่ะ ระวังหลุดนะคะ อุ้ย
ทำไมถึงต้องเรียกว่าลูกตาลลอยแก้ว
ลอยอยู่ในน้ำที่มันเป็นสีใสๆเหมือนแก้วค่ะ จริงๆนะที่มันใส คนส่วนมากเขาจะใช้น้ำตาลทรายค่ะ อันนี้แม่ปุ๋ยใช้น้ำตาลโตนด สีมันเป็นอย่างเงี้ย มันอร่อยกว่าไงคะ โอเค แล้วก็รอให้ลูกตาล มันร้อนทั่วถึงนะคะ
Okay.
ตอนนี้นะคะ ลูกตาลของเราร้อนทั่ว ถึงกันหมดทุกชิ้นแล้วนะคะ เมื่อกี้แม่ปุ๋ยลองจับดูละ เสร็จแล้วเราก็จะปิดเตา พักให้เย็นแล้วเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ เราจะกินแบบเย็นๆเลยค่ะ แม่ปุ๋ยลืมถ่ายคลิปที่เรา
กิน
ใช่ถูกต้อง ใช่ไหม เรากินหมดแล้วด้วยนะ สรุปแล้วเป็นยังไง
อร่อย
อร่อย อร่อยมากไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากค่ะ วันนั้นนะคะ เสียดายเราซื้อลูกตาลมาแค่ถุงเดียวเนาะ เดี๋ยววันหลังเราซื้อมาเยอะๆเลยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย